สวัสดีค่ะ ผักกาดหอมสวีเดนค่ะ เข้ามาทักทายพูดคุยกันสักนิดหนึ่งนะคะ คลิปนี้จะมาอัปเดตเรื่องราวช็อกๆที่มันเกิดขึ้นไปในคลิปที่แล้วนะคะ ในขณะที่เราทำคลิปอยู่ก็มีรถขับมาชนน้องแมวของเราเสียไปต่อหน้าต่อตาพร้อมกับ เอฟ ซี ทุกคนที่กำลังติดตามชมคลิปของเราอยู่นะคะ มันช็อก มันช็อก มาตอบคำถามหลายๆท่านที่ถามว่าแล้วฝรั่งคนนั้นเขารับผิดชอบยังไงนะคะ เรื่องนี้ถ้าเล่าไปแล้วมันสลับซับซ้อนมาก มันทำให้เราเสียความรู้สึกหลายๆอย่าง มันเกี่ยวข้องกับคนในครอบครัวของคุณแลมโบ้ด้วย ก็อยากจะให้ เอฟ ซี ฟังไปพร้อมๆกันนะคะ คนไทยอย่างเรารับไม่ได้ รับไม่ได้จริงๆค่ะ เออก่อนที่จะเข้าเรื่องราวนะคะ ผักกาดหอมกับคุณแลมโบ้ก็ต้องขอขอบพระคุณพี่น้อง เอฟ ซี ทุกๆท่าน ที่ให้กำลังใจมานะคะ คือน้องไชญ่าเป็นแมวของ เอฟ ซี ทุกคนค่ะ แม้แต่คลิปสุดท้ายของน้องผักกาดหอมก็บอกเข้ามาทักทายแม่ๆพ่อๆสิ น้องก็เดินเข้ามา ไม่คิดว่าวันนี้จะมานั่งพูดกันด้วยโมเมนต์แบบนี้นะคะเข้าเรื่องเลยนะคะ หลังจากที่ฝรั่งคนเนี้ยขับรถชนน้องไชญ่านะคะ เขาก็เดินตรงเข้ามา เดินตรงเข้ามา ซึ่งในความรู้สึกของผักกาดหอมเนี่ย เราก็คิดว่า เอ๊ะ นี่คือคนมารับผลไม้หรือเปล่า ก็เพิ่งจะบอก เอฟ ซี ไปนะคะว่าผู้หญิงหรือผู้ชายก็ไม่รู้นะ จะมารับผลไม้อย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าเขาติดต่อไปทางคุณแลมโบ้นะคะ เขาก็เดินเดินเข้ามาหาเรานะ เออ จากนั้น อย่างที่ท่านเห็นนั่นแหละ แต่ว่าการเล่าเรื่องเนี่ย เราจะย้อนมาถึงตรงนี้อีกครั้ง แต่มันเป็นไปตามขั้นตอน เอ่อ พอเรารู้ว่าน้องเสียละ ลูกค้าก็กำลังจะมาถึงค่ะ ผักกาดหอมก็เลยเอาน้องไชญ่าเนี่ย ไปไว้ในกระปุกลุกในรถของเราก่อน เพื่อไม่ให้ลูกค้าเห็นว่ามันไม่สบายใจอ่ะ เขามาซื้อผลไม้แล้วมาเห็นภาพ พอลูกค้ามานะ คือน้ำตาเราไม่เหือดอ่ะ เพราะว่าตอนนั้นมันช็อกไม่กี่นาทีเองอ่ะ ซึ่งเราจะดำเนินการยังไงดีในขณะที่แมวเราตายเนี่ย เราคนที่เราอยากจะให้รับรู้ก่อนใครก็คือคุณแลมโบ้นะคะ ตอนนั้นเราก็รับลูกค้าอยู่ ลูกค้าก็บอกว่าคุณเป็นอะไร คุณเสียใจอะไร ก็บอกเขาว่าแมวฉันพึ่งโดนชนไปไม่กี่นาทีข้างหน้าที่คุณจะมาถึง ผู้หญิงคนนั้นก็สวมกอดเรา เขาก็บอกว่า ledsen ก็คือ sorry เสียใจด้วยนะ เออแล้วก็ส่งลูกค้าไป แล้วก็ให้เห็นรถแวบๆว่าส่งลูกค้าแล้วนะคะ จากนั้นเราก็ไปเอาน้องชยาขึ้นมา เราบอกว่าทุกคนชยาไปเป็นนางฟ้าแล้วนะ คือตอนนั้นเราติดต่อคุณเลมโบ้เนี่ย โทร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 จนเป็นสิบสิบครั้งอะ่ะ คือโทรแล้วสายตัดสายตัดสายตัด เราก็บอกกับ เอฟ ซี ว่า เราเหงานะ เราอยากจะให้คนที่รักอะอยู่ใกล้ๆ เราอยากจะบอกเขาให้เร็วที่สุดว่าน้องชายาตายแล้วนะ อืม ค่ะ จากที่เราโทรโทรโทรแล้วติดต่อไม่ได้ แล้วก็บอกเหมือนกับบอก เอฟ ซี ไปนะคะว่าติดต่อไม่ได้ เพราะว่าไปบ้านคุณย่านะคะ ค่ะ จากนั้นคุณเลมโบ้ก็โทรมา เสียงร้องไห้ของเราไปแล้ว เราอยากระบาย เราอยากจะระบายว่าเราอยากจะกรี๊ดอะว่าเนี่ยชายาตายแล้วนะ มันมีรถมาชนใช่ไหม เออ คุณเลมโบ้บอกว่าผมรู้แล้ว อ้าว รู้จากใครอ่ะ ก็บอกว่าคุยกับลูกสาวอยู่ อืม อ่า นี่คุณรู้แล้ว คุณโทรคุยกับลูกสาวอยู่ ซึ่งสายตัดไปตัดไปเนี่ยนะ คือเราก็ปี๊ดอ่ะ รู้แล้วว่าเราช็อกอ่ะ จะต้องโทรคุยกับเราก่อน ก็ไปฟังลูกลูกสาว อันนี้ฟังให้ดีก่อนนะ เราไม่ได้อคตินะคะ เออ ปรากฏว่า ไอ้คนที่มันชนแมวของเราเนี่ย ตอนแรกผักกาดหอมคิดว่ามันเป็นพี่เขยของผู้หญิงคนที่มากินข้าวกับลูกบ่อยๆ นั่นคือเพื่อนของลูกนะคะ เป็นพ่อของผู้หญิงคนนี้นะ สังเกตดูให้ดีนะคะว่าผู้ชายคนเนี้ย พอขับรถชนแมวเราแล้วอ่ะ เขาไม่ดูแมวเราเลย ตรงเนี้ยเราจะกลับมาคุยกันถึงตรงนี้ แต่เขาตรงเข้ามาบันไดเลย ซึ่งเราก็ยังไม่รู้ว่านี่คือเป็นลูกค้าไหม แล้วชนแมวเนี่ย เรารู้ไหมตอน เดี๋ยวเราจะย้อนกลับมาคุยกันถึงตรงนี้นะคะ เพราะว่ามันมีภาพที่เราทำวิดีโออยู่เนี่ย มันเหมือนกับเป็นกล้องวงจรปิด ที่ทำให้ฝรั่งพวกนี้หูตาสว่าง ลูกสาวเนี่ย บอกพ่อเขาว่า แต่คนเนี้ยเขา เหนื่อยเขาร้อน เขาตัดไม้เยอะเออเขาก็ไม่ค่อยจะดีอากาศมันร้อนแล้วก็ที่เขา ขับรถมาทางเนี้ยเขาก็ขับช้าๆเพราะว่าลูกสาวเขาเนี่ยบอกว่า เราเนี่ยมาทำรั้วทำสวนสวยงามน่าอยู่เขาก็ชมสวนชมอะไรไปด้วยก็เลยไม่รู้ขับรถชนแมวตายแล้วคุณไม่รู้เหรอว่า ผู้ชายคนนี้เขามีปฏิกิริยายังไงต่อฉัน ผักกาดหอมก็ จะบอกพี่น้องนะคะว่าคลิป บางตอนผักกาดหอมตัดออกไปเพื่อไม่ให้คนที่ติดตามชมคลิปเนี่ยมาเสียความรู้สึกกับกับเราคือเราอุ้มน้องอยู่อะแทนที่ทุกคนเนี่ยเขาและเราเนี่ยจะดูแลน้องเนี่ยมันกลายเป็นคำพูดที่ถกเถียงกันแต่ผักกาดหอมตัดออกไปบ้างนะสังเกตว่าเรายังยืน โต้เถียงอยู่แต่ว่าการส่องกล้องออกไปด้านนอกเนี่ยหลังมันจะเป็นกระจกแบบว่าเป็นสองชั้นมันจะเก็บเสียง เก็บอากาศภายนอกไม่ให้ เข้าสู่ภายในอย่างเงี้ย มันไม่ได้ยินชัดหรอกเป็นการพูดหรือเป็นการเถียงนะคะ เขาชนปุ๊บ เขาเดินตรงเข้ามาเลยพี่น้องสังเกตไหมเขาไม่ดูแมวเราเลย แล้วเขาไม่ซอรี่ไม่ขอโทษเราด้วย ในตอนนั้นนะนี่คือการสนทนานะเราบอกว่าคุณชนแมวฉันน่ะ Jag vet inte คำว่า vet inte คือผมไม่รู้ไม่รู้ได้ยังไงฉันทำคลิปอยู่ฉันถ่ายรูปอยู่มันกลับมาพูดกับเราว่า คุณไม่สามารถจะทำคลิปผมนะคุณไม่สามารถจะถ่ายผมนะนี่ฉันตั้งกล้องมาก่อนคุณจะเหยียบแมวฉันอีก เออนี่แหละพี่น้องมันบอกว่ามันจะคุยกับคุณแลมโบ้อย่างเดียวคือสัญชาตญาณของคนน่ะถ้ามีจิตใจที่ดีนะ ชนอะไรก็ตามหมาแมว วัวควายชนคนชนข้าวของโอ่งน้ำถังกระมังแตกมันจะต้องเดินลงไปดูใน เหตุการณ์เฉพาะหน้าตรงนั้นนะเขามีเจ้าของต้องขอโทษขอโทษครับผมไม่เห็นผมไม่รู้ฉันถามว่าแล้วเราจะทำยังไง Jag vet inget ผมไม่รู้อะไรเลย มันบ้าหรือเปล่าเออมันทำให้เราขึ้นน่ะ เราก็เลยถามเข้าไปว่าแล้วบ้านคุณอยู่ที่ไหน เขาบอกว่า jag bor i คำว่า bo i ก็คือเอ่ยชื่อของ อีกคนที่มันมากินข้าวกับลูกบ่อยๆนี่แหละ นั่นก็หมายถึงว่าผู้ชายคนนี้อยู่บ้านเดียวกับคุณอยู่ไหนเขาบอกว่าบ้านผมเนี่ยอยู่ที่บ้านพ่อของผู้หญิงคนนี้นะ เพราะว่าเขาใช้คำว่า jag bor i เอ่อ พ่อของคนนี้ ป้าป้าของคนนี้คือฉันอยู่บ้านของคนนี้เขาไม่ได้ใช้คำว่า jag är สิบเอ็ดปีเรารู้ภาษาสวีเดน พอว่าเออคำไหนมันแปลว่าอะไรเถียงกันนานผักกาดหอมตัดคลิปออกไปค่ะเพื่อไม่ให้คนที่ติดตามชมคลิปอยู่เนี่ยมา มา มาเสียความรู้สึกกับเราอะลูกก็อยู่ในอ้อมกอดเราแบบเนี้ยน้องแมวอะเออตอนนั้นก็คือเราจะทำยังไงให้คุณเลมโบ้กลับมาเร็วที่สุดแหละพอมาได้ยินแบบนี้แหละเราก็บอกคุณเลมโบ้ว่าเนี่ยมันเป็นแบบเนี้ยแบบเนี้ย แล้วเพราะอะไรแมวตาย ต่อหน้าต่อตาไม่ไปหาแมวไม่ลูบหัว ถามสิ จะกอดฉันก็ไม่ว่านะตอนนั้นบอกคุณเลมโบ้นะว่าจะกอดฉันจะขอโทษฉันฉันก็ไม่ว่าตอนนั้นคือฉันต้องการ กำลังใจต้องการสิ่งที่ดีๆได้ยินกับหูมากลับมาเถียงมันจะเอาความผิดของตัวเองให้ลดน้อยลง แต่ไม่แก้เหตุการณ์เฉพาะหน้าเราก็เลยพูดกับคุณเลมโบ้หรือเห็นฉันเป็นแค่คนไทยที่ไร้ค่าคนหนึ่ง พวกคุณถึงได้โทรชุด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 ลูกสาวโทรหาคุณคุณก็ซอฟลงคุณไม่รักแมวของเราเหรอ อืมเพราะอะไร อยากจะถามว่าเพราะอะไร มันถึงได้โทรไปนู่นไปนี่แล้วไม่ไม่ขอโทษฉัน เสียงคุณลัมโบ้พูดออกมาว่าก็เพราะว่าชัยย่าเนี่ยเป็นแมวของลูกสาวตรงนี้แหละมันปี๊ดอ่ะคุณคำว่าเป็นแมวของลูกสาวถ้าพูดกันในภาษาไทยเลยนะภาษาพ่อขุนรามเลยนะผักกาดหอมอาจจะใช้คำว่าถ้าเป็นแมวของพวกมึงแล้วมาให้กูเลี้ยงทำไม ขอโทษนะคะ แค่คิด อืมนี่แหละค่ะมันจบลงที่ชัยย่าเนี่ยเป็นแมวของลูกสาวพี่น้อง นอนกอดกันอยู่ทุกวันคุณเลมโบ้ก็ใช้คำว่าแมวคุณหมาคุณสองปีที่ผักกาดหอมเลี้ยงชัยย่ามา อืม เดี๋ยวตัดเรื่องมาตรงที่ มีคำถามนะผักกาดหอมก็ถามคุณเลมโบ้ว่าแล้ว ถามหน่อยว่าหมาแมว โดนชนตายในประเทศสวีเดนเนี่ยเขาทำกันยังไงเขา เขาเสียกันยังไงเขามีค่า สินไหมกันยังไงคุณเลมโบ้บอกว่าแมวนี่ก็คือไปวิ่งไปบนถนนอย่างนี้ก็ ก็ตายฟรี หรือว่าถ้าเขามาแฉลบชนแมวของเราอยู่ในบ้านในรั้วในสวนอย่างเงี้ยมาทำให้แมวเราตาย อันนั้นคือเขาเสีย ถ้าเป็นม้าเป็นหมาเป็น เอ่อวัวควายของที่มีเจ้าของวิ่งออกไปนอกถนน แล้วรถมาชนเฉี่ยวรถตกเหวตก หลุมเสียหาย รถ คันนั้นจะได้สินไหมจาก เจ้าของหมาแมวพี่น้อง นี่แหละอ่าก็จบแสดงว่าน้องไชญ่าเนี่ยก็ตายฟรี นะคะแต่ เรื่องราวมันไม่ตายไปจากความรู้สึกของเราเราจะเล่าให้พี่น้องฟังนะคะว่าทำไมถึงคุณแลมโบ้ถึงได้บอกว่าแมวตัวเนี้ยเป็นแมวของลูกสาวตามที่คุณแลมโบ้เล่าให้ฟังว่า เออเดิมทีเนี่ยมันมีแมวอยู่สามตัว ตอนนั้นชื่อเจ้าทาซานนะทาซานก็คือเป็น แมวของคุณแลมโบ้ตอนผักกาดหอมมา คบกับคุณแลมโบ้วันนี้ ครบสามปีที่ คบกับคุณแลมโบ้วันนี้พอดีเลยค่ะ เป็นวันนี้พอดีเลยครบสามปี เอ่อทำคลิปเก็บเห็ดเป็นรูปหัวใจคุณแลมโบ้ ไปหาที่บ้านแล้วก็ได้พาไปเก็บเห็ดจ้ะตอนนั้นเรามาหาคุณแลมโบ้มันมีเจ้าทาซานทาซานนั่นก็โดนรถชนตายแต่เขาไปตายในป่ามีคนมาบอกอันนั้นหายไปห้าวันตามหาไม่เจอ ค่ะ ทาซานเป็นลูกของชัยย่าชัยย่านี่ก็เป็นลูกเป็นแมวของลูกสาวแล้วเจ้าคิเหลนี่เป็นแมวของลูกชาย เอ่อพอลูกสองคนเนี่ยเขาย้ายไปอยู่บ้านเขาไปมีครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่พร้อมที่จะเลี้ยงแมวสองตัว เขาก็เลยเอาไปให้แม่เขาเลี้ยงนานเท่าไหร่เราไม่รู้ค่ะเอาชัยย่าแล้วก็เอาขี้เหร่เนี่ยไปให้แม่เขาเลี้ยง เออ จากนั้นหลังจากที่ทาซานตายไปใช่ไหมคุณเลมโบ้เนี่ยเขาก็มาถามว่าที่รัก เออทาซานก็ตายไปแล้วอยากได้แมวมาเลี้ยงไหมแล้วบอกว่าไม่เอาเป็นภาระไปไหนมาไหนไม่ได้ลำบากปลูกผักปลูกหญ้ายังปลูกตามฤดูกาลพืชผักมันหมดฤดูกาลของมันแต่เลี้ยงสัตว์เราไม่เอา มันเป็นภาระแค่ดูแลสกูตเตอร์นั่นก็ อ่าก็ยังพอฝากคนนู้นคนนี้ได้เพราะเราอยู่ห่างครอบครัวอยู่ห่างคนผู้คนเราจะให้ใครมาดูแลมันก็ลำบากคุณเลมโบ้ก็ ถามนะแต่เราไม่โอเคค่ะจากนั้นเขาก็เลยให้ดู Facebook ของแม่ของลูกนี่แหละอดีตภรรยาของคุณเลมโบ้นี่แหละ เขาเขียนว่าใครต้องการแมวสองตัวนี้ไปเลี้ยงไหมถ้าไม่มีใครต้องการเขาจะฉีดยาให้ตาย ค่ะจากนั้นคุณเลมโบ้ก็เลยไปเอามานี่แหละเรื่องมันก็เป็นแบบนี้แหละแต่ถามว่าคนที่เนี่ยเขาฉีดยาให้หมาให้แมวตายจริงๆ ก็ไม่ได้มีแต่ผู้หญิงคนนี้ที่ทำเพราะว่าคุณปีเตอร์เจ้าของบ้านพักตากอากาศที่ผักกาดหอมไปดูแลอยู่เมื่อบ้านเดิมนะนั่นเขาก็ฉีดให้หมาแก่ตายไปสองตัว แล้วเขาก็เลี้ยงหมาตัวเล็กๆเพิ่มมาใหม่เพราะว่าเขาเลี้ยงไว้ให้เป็นหมาพานพอหมาล่าไม่ได้แล้ว เขาใช้วิธีฉีดยาอันนี้เราไม่รู้ว่ามันผิดมันถูกกฎหมายยังไงเราไม่รู้นะแต่เขาก็ลง Facebook ก็แสดงว่าเป็นเรื่องธรรมดาของพวกเขาที่ไม่ได้ปิดบัง เราไม่ได้มาพูดให้ใครเกลียดใครแต่เราอยากระบายเราอยากจะเล่า อยากจะแชร์ให้ฟังว่าฝรั่งเขาทำกันแบบนี้เหรอทุกวันนี้มาอยู่กับคุณแลมโบ้ไม่ให้เขาล่าสัตว์เพราะว่าเราอยากปลดระวาง เจ้าสกูตเตอร์ขังมา สิบสามสิบสี่ ปีก็คือเขาทำงานมากเขาก็เอาขังหมาไว้อย่างเดียวพอเรามาอยู่กับเขาเราปล่อยอิสระเราล้อมรั้วเราก็ให้อิสระ เมื่อก่อนนี้ไปไหนก็จูงกันกุเลงกุเตงจะออกนอกรั้วไปเยี่ยวไปอึอะไร ก็จูงกัน พอเดี๋ยวนี้ปล่อยให้มันอิสระเลยเนี่ยเราก็ เราก็ปลด ปลดปล่อยสัตว์ให้เขาเป็นอิสระ ก็ตกลงว่าน้องชัยยาตายฟรีค่ะแต่ที่มันไม่ตายไปจากความรู้สึกเราก็คือ พวกเนี้ยมันทำให้เราเสียความรู้สึก เมื่อไม่นานมานี้แหละคุณแลมโบ้ก็โทรไปคุยกับร้านกับลูกสาวธรรมดานี่แหละแล้วเขาก็ถามหาลูกเขยลูกสาวบอกว่าลูกเขยร้องไห้อยู่อ้าวร้องไห้ทำไมแม่ยายเขาน่ะ ฉีดให้หมาของ เขาอ่ะแม่หมาของแม่ยายเขาเองน่ะ อดีตเมียคุณแลมโบ้น่ะ ฉีดยาให้หมาตัวเองตายไปตัวหนึ่ง เป็นหมาแก่หรือไงเนี่ยเราก็ไม่รู้ลูกเขยก็เสียใจเราก็เลยพูดกับคุณแลมโบ้ทำไมใจร้ายจังฆ่าสัตว์เลี้ยงของตัวเองได้เนี่ยไม่ธรรมดานะ ฆ่าคนได้เหมือนกันนะเราก็เลยบอกคุณแลมโบ้บอกโอ้ไม่ไหวแล้วถ้าอย่างนี้ฉันขอห่างๆแล้วกัน ก็เลยพูดกับคุณแลมโบ้นะค่ะก็ย้อนเข้ามาในเรื่องนะคะในตอนที่ผักกาดหอม คุยกับคุณแลมโบ้เนี่ยยังไม่มีคลิปลงเพราะว่าบอกตรงๆว่ามันไม่มีกระใจที่จะมาตัดต่อค่ะ แต่ก็ได้ ระบายไปในเฟซของตัวเองนะว่าในขณะนี้ฉันมีความทุกข์ใจมาก ฉันไม่ได้สามารถที่จะแบ่งปันความสุขถึงใครได้ มันยากที่จะอธิบาย บอกว่าถ้าฉันตั้งสติได้ ฉันจะทำคลิป ฉันจะตัดต่อคลิปตรงนี้ออกมาให้ทุกคนได้รู้เรื่องราวที่ฉันทุกข์ไปพร้อมๆกันนะ ทุกคนก็เป็นห่วง แต่เราอธิบายยังอธิบายไม่ได้ คลิปยังไม่ได้ตัดต่อค่ะ นี่แหละค่ะ ก็ พอคลิปลงไปปุ๊บ คุณเลมโบ้ดูก็อึ้งว่า เอ้ย มันไม่ดูแมวเลยนะ นี่แหละ ก็เลยบอกคุณเลมโบ้ว่า คุณช่วยบอกลูก ลูกๆคุณสิ ให้ดูสิ ไอ้คนที่มันชนแมวไม่ผิดน่ะ มันดูแลแมวไหม มันขอโทษฉันไหม มายืนเถียงยืนด่าฉันน่ะ บอกเลยว่าฉันเกลียดผู้ชายคนนี้ คุณเลมโบ้ก็ไปพูดว่าฉันเกลียดผู้ชายคนนี้ ฉันเกลียดสิ เวลาเลี้ยงเราดูแลทุกอย่าง แต่พอตายไป เราจะหาคนผิด แต่ไม่ผิด ก็ไม่ได้ไปเอาเงินเอาทองเขาหรอกค่ะ เราอยากจะได้ยินคำขอโทษจากเขา แล้วอยากจะให้เขา รู้ว่าในการที่ชนอะไรอ่ะ เขาจะต้องโฟกัสไปในจุดที่เขาชน ในจุดที่เขาทำเสียหาย ไม่ใช่เดินมา เรายังเรายังคิดว่าคนซื้อผลไม้หรือเปล่า เราก็ชี้บอกคุณชนแมวฉัน เขาบอกผมไม่รู้ คือไม่รู้ก็อาจจะไม่รู้ว่าทำอะไรหรืออะไร ผมไม่รู้ไม่เห็น อันดับแรกก็คือต้องดู ดูแมว ลูบหัวแมว ดู อุ้มช่วยฉัน หรือคำขอโทษมันต้องมาพร้อมๆกัน หลังจากที่แมวเราโดนชน เราก็เข้าป่าอย่างเดียวค่ะ โกยผลไม้ออกจากป่า นะคลิปถัดไปเนี่ย ท่านจะรู้เลยว่า ผักกาดหอมทำได้เท่าไหร่ เพราะมันเครียด ตักตักโกย มือ มือบวมนิ้วล็อกค่ะ อันนี้ก็หายปวดละ ผักกาดหอมเอายาใส่แล้วก็พันไว้เฉยๆ คุณเลมโบ้ก็อยากให้หยุดบ้าง แต่ออเดอร์มาเยอะ ผลไม้ของเรายังเก็บทุกวัน เก็บทุกวัน แต่ผักกาดหอมทำคลิปบ้าง ไม่ทำคลิปบ้างนะคะ ก็คลิปถัดไปนี่ก็จะเป็นคลิปเก็บผลไม้นะคะ ก็จะดึงใจตัวเองเข้ามาสู่โหมดปกติให้เร็วที่สุด ไม่อยากจะแบ่งปันความทุกข์ถึงใคร แต่ก็ต้องขอขอบคุณ ในยามที่เรามีความสุข เราแบ่งปันความสุขถึง ถึงท่าน แต่ในยามที่เราทุกข์ เราไม่เหงาไม่เดียวดาย เพราะว่าเรามีท่าน มีพวกท่านอยู่ อยู่เคียงข้างเสมอ ต้องขอขอบคุณจริงๆ ขอบคุณมากๆ ไม่ได้คิดว่าจะมีโมเมนต์แบบนี้มานั่ง มานั่งพูดความทุกข์ใส่กันไม่ไม่คิดเลยค่ะ เพราะว่าคิดว่าเรื่องราวต่างๆมันมันมันผ่านไปกับเรานานแล้วค่ะแต่เรื่องนี้มันรับไม่ได้จริงๆต้องขอโทษขออภัยนะคะอยากจะแบ่งปันความสุขอยากจะแบ่งปันวิถีชีวิต ให้หลายๆท่านได้ติดตามอย่างมีความสุขนะคะ คลิปที่เรามีความทุกข์เราแบ่งปัน ความทุกข์เราเองก็ไม่ใช่มีความสุขใจค่ะเพียงแต่ อธิบายไปแล้วหลายๆคนก็ได้รับ รับรู้รับฟังค่ะเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นอยู่ๆน้องหายไปเฉยๆมันก็ไม่ไม่ใช่นะคะคนทำคลิปมันก็แบบเนี้ยทุกสุขมันก็ต้องมาเล่า นะคะคนที่รับไม่ได้กดผ่านค่ะขอบคุณน้องนกชนกนันนะโทรมาร้องห่มร้องไห้ก็เพราะว่าเราเป็นคนรักแมวเหมือนกันขอบคุณหลายๆท่านนะแม่ของผักกาดหอมเนี่ย ก็ร้องไห้เรารู้สึก รู้สึกไม่ดีเอาซะเลยว่า ทำให้หลายๆคนต้องเสียน้ำตาไปกับเราคุณแลมโบ้นี่คือ เป็นคนที่ดีมากยิ่ง ยิ่ง ดีมากดีมากดีจนดีจน ชาติเนี้ย ถ้าไม่มีกันและกันแล้วก็คงจะไม่มีใครอีกแล้วเพราะว่าหาใครที่จะดีเท่ากับคุณแลมโบ้ไม่มีอีกแล้วทุกวันนี้เขาก็ยังยืนเคียงข้างกอดเราอยู่ทุกเรื่องราวแต่เราไม่อยากจะเอา ไฟมาใส่ในครอบครัวเขาเพียงอยากจะชี้แจงให้เขารู้ว่าเหตุมันเป็นแบบนี้นะคุณแลมโบ้ก็บอกให้ลูกสาวลูกชายดูทุกคนก็บอกว่าเออมันแปลกทำไมไม่ดูแมวเลยแค่เนี้ย แต่ว่าไม่ต้องการแล้วคำขอโทษจากลูกสาวเขาจากพ่อเขาไม่ต้องการแล้วค่ะ แค่ให้ทุกคนรู้ว่าผู้ชายคนนี้ ใจดำ ขับรถชนแมวไม่ดูแมว จะหา คุณแลมโบ้อย่างเดียวโทรหาลูกสาวคุณแลมโบ้ ชี้แจงว่าตัวเองนู่นนี่นั่นเพื่อให้ตัวเองผิดน้อยลงเพื่อให้คนอื่นเห็นใจตัวเอง มันเป็นไปไม่ได้แมวเราตายไป เขาทำยังไงไว้ ไม่ไม่ดูแลแมวไม่ขอโทษเรา ตอนนี้คุณแลมโบ้ก็ลุกขึ้นมาโกรธละ มันไม่มีประโยชน์ละ เราก็ให้ทุกอย่างมันจบไปแต่คลิปถัดไปก็จะดึงใจเข้ามาสู่โหมดปกติให้เร็วที่สุดนะคะอยากจะแบ่งปันความสุขแบ่งปันวิถีชีวิตมาถึงพี่น้องตอนนี้ผลไม้ของเรา เก็บออกทุกวันค่ะเก็บออกทุกวันแล้วก็ได้ออเดอร์เยอะมากเพราะทำงานแบบว่าเราอยู่กับธรรมชาติเรา อยู่ป่าค่ะกด ตักตักตักจน นิ้วล็อก ค่ะ แล้วก็พืชผักในรั้วในสวนตอนนี้บอกเลยว่า เหลือกินเหลือใช้มาแบบว่าสุกแดงลูกใหญ่ยาว โอ้เมล็ดพันธุ์รอบเลยค่ะ ตอนนี้ค่ะแต่เราก็ต้องดึงใจตัวเองกลับคืนมาให้เร็วที่สุด ตอนนี้ กินข้าวก็ไม่ได้พี่น้องคุณแลมโบ้ซื้อโอ้โหซื้อ แฮมซื้ออะไรมาเต็มเป็น ตู้เย็นไม่มีที่ว่างเลยค่ะ คิดว่าเราจะกินอะไรได้เอาข้าวเหนียวไปกินกับ เอ่อ ผลไม้ป่าพี่น้องนะหน้าตาก็ตอบจิตใจก็โทรมความทุกข์เข้ามาครอบงำมันทุกข์ใจจริงๆขอขอบพระคุณพี่น้อง เอฟ ซี แฟนพันธุ์แท้ทุกท่านนะคะถ้าแฟนพันธุ์ไม่แท้ถามอย่างเดียวก็ ขอกดผ่านแล้วกันค่ะ ก็ขอขอบพระคุณจากใจจริงนะคะ ขอบคุณขอให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกท่านรวมถึงทั้งครอบครัวของท่านนะคะรวมถึงสัตว์เลี้ยงของท่านทุกท่านเลยค่ะให้อยู่รอดปลอดภัยมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกท่านนะคะอย่าลืมติดตามไปให้กำลังใจเราในคลิปต่อต่อไปนะคะไปดูว่าผู้ชายคนหนึ่ง คุณลุงฝรั่งเป็นใครแล้วมาเก็บผลไม้กับเราได้อย่างไรในคลิปถัดไปนะคะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ